ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทางช่องแจ็คสามัญชนนะครับ วันนี้ ผม จะนำ การทำหลังคาเล้าหมูมาฝากทุกท่านนะครับ คือคลิปที่ผมทำไปเนี่ยคือถ่ายให้จะเห็นด้านนอกคอกนะครับ ด้านนอกไม่ได้ถ่ายให้เห็นมุมหลังคาว่า ผมทำหลังคาแบบไหนนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคาที่พี่เบิร์ดมาทำช่วยนะครับเป็นเบิร์ดสามัญชนนะครับที่เป็น เจ้าของฟาร์มหมูอยู่ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะตัวนี้เป็นไม้ไผ่นะครับผมจะใช้ไม้ไผ่นะครับเนื่องจาก คือเราทำคอกหมูใหม่เนี่ยเราไม่มีงบประมาณ ที่จะซื้อเสาปูนเสาอะไรมาใช้นะครับ แต่ว่าถ้ามีเสาไม้ไผ่ไม้อะไรเราก็สามารถนำมาใช้ คือลดต้นทุนในการทำ เล้าหมูนะครับ คือถามว่ามันจะมีปลวกไหมนะครับ มันก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ไม้ไผ่ที่มันมีอายุ เยอะนะครับ คือไม้ไผ่ที่มันแก่นะครับเรามาฝังแล้วก็เทปูนโดยรอบนะครับ เทปูน โดยรอบไม่ต้องให้หนามาก คือหมูเขาจะชอบไปแทะไปแกะบริเวณโคนต้นเสาอยู่แล้วนะครับ ปัญหาเรื่องปลวกก็จึงไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าจะมีก็มีส่วนด้านบนของหลังคานะครับ แต่ถ้าหมูเข้าไปอยู่อะไรหมูมันก็ไม่ค่อยรบกวนเท่าไหร่นะฮะนี่ก็จะนำ การทำหลังคามาฝากทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลังคาไม้ไผ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ไผ่นะตัวนี้เนี่ยนะเป็นไม้ไผ่นะครับ ตัวที่เป็น คานอย่างนี้เนี่ยแนะนำให้เป็น ไม้ชิ้นใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้รับน้ำหนักของโครงสังกะสีหรือว่าหลังคาได้นะครับ ก็เป็นไม้ไผ่ตอกโดยรอบนะครับ เสานี่จะเป็นเสาไม้ไผ่ด้านหน้านะครับนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ เป็นเสาไม้ไผ่ด้านหน้า คอกผมเนี่ยยาวประมาณ10 เมตรนะฮะประมาณ10 เมตรนะครับ ใช้เสาอยู่5ต้นนะครับ2 เมตรต้นประมาณ2 เมตรต้นนะครับ ในการทำเสานะครับ ประมาณ2 เมตรแล้วก็จะฝังนะฮะแล้วก็เป็นกั้นคอกนะฮะ ส่วนด้านล่างนะครับ มันไม่ได้มีไม้นะครับ ไม่ได้มีไม้นะครับ คือ เราจะใช้ขอบอิฐบล็อกก้อนสุดท้ายนะครับ ในการเป็นเสาต้นที่รับน้ำหนักด้านล่างนะครับ คือถ้าจะทำเสาแบบผมนะครับ แนะนำให้ด้านหน้าของคอกหมูนะครับ ด้านหน้าของเสานี่นะฮะด้านหน้าตัวนี้นะครับ สูงนะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ เพื่อที่จะให้เสาตัวนี้หลังคาตัวนี้มีความสูงจากคอกหมู มันจะได้ไม่ร้อนนะครับ ถ้าเราทำเสาต่ำหลังคาตัวนี้ก็จะย่นลงมานะครับ ของผมอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับ อยู่ประมาณ2 เมตรนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำ ผมให้แนะนำประมาณ2 เมตร 50นะครับ2 เมตร 50กำลังสวยนะครับ แล้วก็ยกดั้งขึ้นสูงๆเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็เอาไม้กาดเราไม้ไผ่ตีนะครับ คือทำแบบนี้ จะลด ทุน ที่จะทำเสาต้นข้างล่างนะครับ ไม่ต้องไปยกขึ้นนะครับ ไม่ต้องก่อ นำเสาไปเท เราสามารถใช้ทับ กับ อิฐบล็อกก้อนสุดท้ายของคอกหมูได้นะครับ เป็นตัวรับน้ำหนักนะฮะสามารถใช้ได้ดี ตัวนี้ผมทำก็น่าจะเป็นปีแล้วนะครับ เป็นปีแล้วก็ยังไม่มี ตรงไหนที่มันผุพังนะครับ ยังใช้ได้ดีปกตินะครับ คือถ้าทำโครงไม้มันจะง่ายนะครับ จะตอกอะไรจะง่าย แต่ทำโครงเหล็กมันก็ต้องเชื่อมต้อง ใช้ น็อตอะไรยิงอย่างดีนะครับคือเราต้นทุนต่ำเราก็เริ่มจากอย่างนี้ไปก่อนนะครับก็แนะนำฝากทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูโดยรอบนะ ครับตัวนี้ก็เป็นด้านหน้าของคอกหมูนะครับที่ถ่ายเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็น คอกที่1 2 และก็3นะครับตามจริงจะกั้นได้ประมาณ4คอกนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านทำประตูตรงนี้ไว้นะครับเพื่อหมูเราใกล้คลอดแล้วก็จะไล่แม่หมูเข้าไปคอกที่1 2 3นะครับ จะไล่เข้าไปเพราะต้องแยกหมูไว้นะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเห็นว่าด้านหน้าจะมีความสูงนะครับจะยกสูงขึ้นไว้นะฮะเพื่อให้ น้ำมันไหลได้สะดวกแล้วก็เป็น ร่มเงาให้หมูได้นะครับเราจะไม่ทำคอกหมูที่เป็นทึบหมดเลยนะครับข้อที่1คือมันสิ้นเปลืองวัสดุนะครับข้อที่2ก็คือ เราสามารถให้หมู คอกไม่แฉะนะครับคอกไม่แฉะได้นะครับเราสามารถทำได้นะครับ นำคลิปมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณท่านผู้การชมการตามฝากกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับผม